โอเคครับ วันนี้อยู่กับ CRV Gen หนึ่ง นะฮะ ติดตั้งคิ้วล้อกระดุมนะครับ เป็นคิ้วล้อซิ่งนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่างานติดตั้งเป็นยังไงนะครับ ล้อหน้าใส่มาแล้วเรียบเนียนแบบนี้เลยนะครับ มีการแต่งขอบนะครับ เพื่อให้เข้ารูปกับตัวรถนะฮะ โอเคนะฮะ มาดูแนวตรงกันบ้างนะครับ โอเค มาดูล้อหลังฮะ ล้อหลังค่อนข้างทำยากนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าความโค้งของชิ้นงานนะครับ ไม่เข้ารูปกับตัวรถ ก็พยายามที่จะแต่ง ตัดนะครับ เพื่อให้เข้ากับประตูเวลาเราเปิดประตูนะฮะ จะเป็นชิ้นงานแบบสองชิ้นแบบนี้นะฮะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เพื่อที่จะไปต่อนะครับ ทะเบียนได้นะฮะ ยื่นออกมาคุมนะครับ ในส่วนของล้อที่ยื่นนะครับ ก็ถือว่าโอเค ใกล้เคียงนะฮะ ตอนนี้ช่างกำลังติด กาวนะครับ เพื่อทำการยิงซิลิโคนนะ เนื่องจากว่าชิ้นงานบางส่วนไม่สนิท นะครับ ต้องทำการเป่าให้เข้ารูปนะครับ โดยไดร้อนนะครับ แล้วเก็บงานด้วยซิลิโคนอีกทีนึงนะครับ โอเคนะฮะสำหรับใครที่ใช้รถ รุ่นเก่าอยู่นะฮะ สนใจที่จะติดตั้งคิ้วล้อซิ่งนะฮะ ก็เรารับทำนะครับ ใครสนใจก็สอบถามได้ทาง inbox Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio ฮะ สำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อน สวัสดีครับ